สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปลุย อาร์เคดอารีนาเวอร์ชันใหม่กันนะครับ โอ้โห รอบก่อนเนี่ย อัดคลิปไว้แล้วเว้ย แต่ว่ายังไม่ทันลงเลยแม่งหมดซีซั่นแล้ว แล้วก็ลืมไปเลยใช่ไหม <laughs> มารอดูอันใหม่กันนะครับนี่นะ สมรภูมิแห่งการซุ่มโจมตี and เวทมนต์นะครับ สมรภูมิแห่งการซุ่มโจมตีและเวทมนต์เพิ่มพลังโจมตีคุกกี้สายเวทมนต์และสายซุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับพลังชีวิตสูงสุดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับใช้กติกา arcade ตลอดระยะเวลาซีซั่นที่เหลือนะ ก็เอาตามตรงผมแอบไปเล่นมาแล้วหลายดีมาก และตอนนี้เซิร์ฟเพียวอยู่ประมาณ top พันนะครับ เซิร์ฟ dark ประมาณ top น่าจะหกร้อยเจ็ดร้อยมั้ง อันนี้เป็นเซิร์ฟป้า ตั๋วมันมีจำกัดนะครับ เราก็เลยเออรอทำคลิปทีเดียว และทีมในวันนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะดีมาก หลายคนเนี่ยนิยมใช้กัน เท่าที่เห็นนะครับ มันจะมีประมาณสองทีม จะมีทีมเนี้ยนิยมเหมือนกัน แล้วก็ทีมที่ผมใช้งานอันนี้นะครับ นี่เลย แต่จะ work ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราจะไต่สดเลยนะ อันดับตอนนี้อยู่ที่ สองพัน ใช่ไหม มาดูของก่อน เสียดายซีซั่นก่อนได้ทำไว้แล้ว แต่แม่งลืมลงจริงนะครับ ไปลงคลิปอื่นก่อน อ่ะ จอมโจรนะครับ เป็นโจมตีล้วน off ลอง cool time ลดความเสียหาย ส่วนทาร์ตผมใส่เป็น cool time นะครับ cool time จริงๆเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้แล้วแหละ แต่ว่ามันเหลือไง เออ ก็เลยใส่ไปตามนี้นะครับ ฟินองเซีย cool time บิสกิต แล้วก็ทาร์ตเนี่ยทำประมาณ อ่า cool time ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็น่าจะไหวแล้วแหละ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ สามสิบห้า บวกๆนะครับ มีลดความเสียหาย ช็อกโกดิเซล ตัวนี้ก็ใส่เป็นโจมตีเน้นๆ ถ้ามีเพิกเฉยได้จะดีมากนะครับ damage ก็จะแรงมากขึ้น แต่ว่าสายเนี้ยไม่ค่อยได้ทำไว้นะครับ มันมีจำกัดมาก และใช้หลายตัวก็เลยเออ ได้แค่นี้นะครับ อ่ะ แล้วก็สตาร์ดัสนะครับ เป็นเวอร์ชั่น cool time เยอะหน่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มีลดความเสียหายแล้วก็มี cri เยอะๆนะครับ แล้วก็เจ้า Snapdragon นะครับ เป็นผสมผสานแบบนี้เลย จริงๆเจ้าดิเซลเนี่ยอยากจะเพิ่มเพิ่มเฉยมากกว่านี้ด้วย แต่ว่าเออแค่ไหนแค่นั้นนะครับ มาลองดูกัน เอาตั้งแต่ rank ใกล้เคียงกันก่อนเลยละกันนะครับ ไปกันชิวๆนะ ที่แบบต้องรอเพราะว่าทีมมันเพิ่งจะมาใหม่ในวันนี้นะครับ แล้วอ่าในส่วนของตัวละครน่ะก็ยังหาทีมกันอยู่จนมาเจอทีมเนี้ย แล้วรู้สึกว่าเออคนเริ่มจะใช้เยอะเราก็เลยนั่งแกะของนั่งแกะอะไรใส่ตามสไตล์ที่เรารู้สึกว่าแม่งเข้ามือนะครับ มันก็จะได้ buff ต่างๆ ที่ค่อนข้างครบถ้วนมาก ออก skill สวยงามนะครับ นี่เลย เอ้ยแต่ว่าดิเซลเขาน่ารักจัง เห็นไหม มันจะมีหลากหลายแบบบางคนก็เซตอ่าตัว ตัวอ่าฟินองเซียออกก่อนจอมโจรนะครับ อันนี้แล้วแต่คน นี่ก็จะมีเจ้าไส้กรอกอาจจะชีสลมควันนะครับ เป็นตัวที่นิยมมากในช่วงนี้เหมือนกันเว้ย อ่ะลองดูนะครับ อยากให้เล่นโหมดนี้อ่ะเดี๋ยวมี trick ให้ดูว่าทำไมมันถึงน่าเล่นนะครับ ทุกคนของรางวัลถือว่าเข้าขั้นโคตรดี ใช้คำว่าโคตรดีเลยนี่นะ มันใช้ปริมาณของรางวัลเนี่ย อันนี้มาล่อเราทุกคนเมื่อเราได้มาเราสามารถนำไปแลกแบบนี้แล้วดูมันใช้ปริมาณไม่ได้เยอะมากแล้วมีให้แลกถึงสิบอันนะครับ ถ้าไม่รวมกับซีซั่นก่อนอีกโอ้โหถือว่าได้เยอะมาก แล้วคุณเปิดตัวจากกิจกรรมอีกแค่นิดเดียวเนี่ยคุณได้แน่ๆนะครับ เจ้าอ่าเจ้าพูดอัคคีนะครับ นี่นะเราเซ็ตไปอุ้ยอันนี้เขาจัดมาแก้ทางเรา แต่ว่าแต่ว่าโดนไหมโอ้โหโดนว่ะตอนนี้โดนแก้ทางนะ แต่ว่าไม่แน่เหมือนกันจอมโจร up damage โอ้โหตานี้โดนนะครับ เพิ่งจะเคยเจอเหมือนกันนะเนี่ย เอาตามตรงต่ายมาสักระยะแล้วแทบจะไม่แพ้เลยมาโดนตาเนี้ย นี่มันมีเจ้าชีสลมควันครับ โอเคไอดีนี้น่าจะแพ้เป็นตาแรกๆของของการเล่นเลยก็ว่าได้ เพราะดองไว้นะครับ เอา rank สูงกว่านี้ดีกว่า เอ้ยนี่ไงอันนี้ rank สูง อันนี้ก็เป็นทีมหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าเป็น meta เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตีให้ดูนะ เอ้ยตัวอะไรว่าตัวกลางอ่ะมันใส่ skin แล้วดูไม่ออก อันนี้ top หกร้อยนะนั่นไง แสดงว่ามันจัดมาแก้ทางกันนะครับ ต้องระวังดีๆหน่อย นี่เลยเหมือนเขาจัดมาเพื่อที่จะเล่นงานเราโดยเฉพาะต้องระวังเซตนี้นะ หน้าสองกลางสองใช่ไหมอ่าจอมโจรโอ้โหฟินองเซียฮิวไม่ทันนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับไอดีอื่นต่ายอย่างชิลทำไมไอดีนี้ติดปัญหานี่ไง ถ้ามีไส้กรอกหรือว่าไอชิด <laughs> ผมติดเลขไส้กรอกคุณต้องดูดีๆนะ อ่ะมาเอาจริงจังกันดีกว่า อ่ะโอเคอันนี้ไม่น่ามีนะครับ ตีได้ ก็คือดูตัวท้ายใช่ไหมไอชิดลมควันมันจะอยู่ตัวท้ายมันเอามาเรียกว่ายังไงขัด combo เรานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสิเอาดี อย่าให้ได้เฉิดฉายนะครับ คือใครเก็บอันดับอ่ะคุณทำไม่ยากนะตรงๆ แต่ว่าใช้ปริมาณตั๋วนะครับ เพราะโหมดเนี้ยตั๋วมีน้อยมาก ต้องเช็คทีมดีๆ แล้วก็ดูว่าทีมไหนเราแพ้ทางบ้าง แล้วก็ตีทีเดียวเลยตีแรงที่สูงๆทีเดียวนะครับ ในกระดานนั้นๆนะ อ๋อ ก็ต้องตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีไอ้เจ้าเนี่ยมันน่าจะแก้ผมว่ะอ่ะลองดูอีกที น่าจะแก้กันชัดเจนมากนะครับ ชิดลมควันปึ๊บโดนไหมเอ้ยรอบนี้ไม่โดนตันนะครับรอบนี้ไม่โดนตันโอ้โหแต่ว่าตัวไม่โคตรแข็งอะแสดงว่าน่าจะต้องเป็นทีมที่เป็นสองแท้งใช่ไหมสองแท้งแล้วก็มีสองกลางนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นสองฮิวข้างหลังเราก็เลยเออลื่นไหลหน่อยอ่ะมาต่อกัน อะไรอยู่เนี่ย โอ้โห อะไรวะ เจ้าปะการังดาวนะครับ แน่นอนว่า meta ก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละช็อกโกดิเซลนะครับ ใครที่แบบเปิดเอาไว้ยินดีด้วย แต่มันมันน่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีในตู้ป่าวะ ตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เออตัวเปิดได้ยากมาก เรามีแค่สามดาวเองอะยังขึ้นมาได้ขนาดนี้นะตายสดเลย เซิร์ฟ pure อยู่ top พันเซิร์ฟ dark น่าจะ top น่าจะ ห้าร้อยหกร้อยนั่นแหละ ถือว่าทีมนี้ใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครถามหากันนี่เราจัดให้แล้วนะ นี่ขึ้นมาพันแล้ว อุ้ย damage แรงว่ะเร็วว่ะ แต่ว่าทนไม่ได้นะครับ อ่ะก็ไม่ยาก คือคุณดูถ้ามีไอชิ้นลงควันก็แค่หลบแค่นั้นเองเนี่ย อันนี้ เออทีมนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะตึงขนาดไหนนะครับ เราตีให้ดูเป็นตัวอย่าง ขึ้นมา เก้าร้อย กว่าแล้ว ปัญหาคือถ้า Stardust ใครไม่ไหว คุณอาจจะไปเพิ่มลูกสายสักหน่อยก็ได้นะ แต่ว่ายังไงก็เป็นเป้าอ่ะ ผมว่าแม่งเป็นเซตให้มันแรงไปเลยทีเดียว สะใจกว่า อ่า ตั๋ว ตั๋วมีให้ซื้อตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอซื้อเลย ได้เพิ่มมาห้าตั๋วเราจะได้ลุ้นกันว่าไปได้ไกลขนาดไหนนะ แรงเพิ่งจะรีมาวันแรกนะครับ แนะนำให้รีบไต่ยังไต่ได้ง่ายอยู่ ใครต้องการรางวัลยังไต่ได้ชิลนะครับ นี่ทุกคนโถมไป ขนาดช็อกโก้ดิเซลแค่สามดาวนะครับ แล้วถ้าใครดาวตันแล้วคุณขึ้น top เซิร์ฟสบาย เพราะตอนนี้มันเป็นตัวตัดสินเลย ถูกไหม เป็นตัวตัดสินเลยอะไรวะเนี่ย มีวุ้น เฮ้ย มีวุ้นว่ะทุกคน และ rank สูงมากนะครับ ลอง มีวุ้นแสดงว่าจัด skill ตาม legend ใช่ไหมเอ้ย อันนี้น่าสนใจ เออ เราก็ลืมคิดไปเลย เขาจัดมาทดแทน skill ตัวไหนเอ่ย อ๋อช็อกเกอร์ดิเซล ช็อกเกอร์ดิเซลแล้วโดดดิครับ ยังรอดอยู่ ขนาดบิสกิตยังไม่ดีมาก อืม อ่ะ เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรครับ คนนี้ธรรมดา แสดงว่าเขาน่าจะจับมาลองแหละ โอเค เอาโห เจ้า อันนี้มันชื่ออะไรนะ คาเมเลียปะ คาเมเลียผมจำไม่ได้ แต่ว่า อู้ rank เขาดีมากครับ เดี๋ยวมาดูกัน คนนี้ rank เขาดีมาก ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นั่นไง damage เร็วนี่เองนะครับโอ้ยต้นเกมปีเราไปสองสามตัว เรียบร้อยไหม หรือว่าจะเป็น meta ใหม่ที่งอกใหม่ทีมเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ อ่า อย่างที่บอกว่าทีมมันมาใหม่ สดๆร้อนๆเลย ไม่นิ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่นิ่งสามารถพลิกแพลงได้เยอะมาก แต่ทีมเราเนี่ยกล้าการันตีว่าผมใช้ทั้งสามเซิร์ฟนะ ขึ้นมาหลักพันหมดนะครับ พันต้น top ห้าร้อยขึ้นหมดแล้วนะ ดังนั้นคิดว่าน่าจะตีได้เนี่ย ตรงนี้ผมว่าผมแพ้ทางนะครับ ด้วยตัวละคร อืม คงจะไม่ตีครับ เก็บตั๋วไว้ดีกว่า ไว้รอกระดานหน้าแล้วกันนะ ตาสุดท้ายนะครับ เพราะตั๋วมันมีจำกัดจริงๆนะทุกคน ตีทีมที่คุณมั่นใจดีกว่า โหมดนี้สำคัญมาก เพราะตั๋วมีจำกัดตีมั่วไม่ได้เลยนะครับ หลายคนคิดว่าตีทุกทีมไป ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยตานี้โดนว่ะหูยแรงยิ่งสูงยิ่งน่ากลัวนะทีมยังไม่นิ่งแต่เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันด้วยอันดับก็น่าจะพอตัดสินได้นะครับ ย้ำนะว่าทุกเซิร์ฟการันตีหมดแล้วทีมนี้ขึ้นได้ชิวๆนะครับไปลองดูน่าจะจัดกันได้แหละมีมีแค่ตัวนั้นที่ทำดาวยากกับสตาร์ดัส สตาร์ดัสก็ต้อง มีกันทุกคนแล้วแหละแต่ดาวคงจะไม่ได้เยอะมากก็ก็ใช้ได้หมดแหละอ่ะเป็นว่าไปลองแล้วกันนะครับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย